ผมได้รับมรดกร้อยพันล้าน เรื่องบันดาลใจที่ให้ผมประสบความสำเร็จ กดติดตามเพื่อรับความมั่งคั่งจากผมด้วยครับ บทที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ในใจของเซี่ยวเวยเวยก็ต้องมีไม่พอใจบ้าง เธออยากจะเป็นคนรักของเซี่ยวอี้เฉียนต่อไปมากกว่า ในขณะเดียวกันเซี่ยวอี้เฉียนก็จะสามารถแนะนำให้เธอรู้จักคนใหญ่คนโตอื่นๆ เช่นนี้ตนเองก็จะได้อาศัยใบบุญเซี่ยวอี้เฉียน และก็สามารถบริหารคนของตนเองได้ แล้วค่อยๆกลายเป็นคนดังของเมืองจินหลิง พอถึงตอนนั้นตนเองไม่เพียงได้ผลประโยชน์มากมาย บริษัทเซี่ยวซื่อก็จะได้ผลประโยชน์ดีไปด้วย ส่วนตนเองก็จะกลายเป็นที่พึ่งของบริษัทเซี่ยวซื่อ กลายเป็นคนควบคุมบริษัทเซี่ยวซื่อ แต่ที่เธอคิดไม่ถึงก็คือเซี่ยวอี้เฉียนกลับเอาเธอเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะเอายามาหนึ่งชุด ถึงกับยอมเอาตนเองไปให้กับเหวยฉางหมิงอย่างนั้นหรือ ตนเองอยากเป็นคนรักของเซี่ยวอี้เฉียน และเป็นคนดังของสังคมระดับสูง แต่ไม่อยากเป็นของเล่นของใครในสังคมระดับสูง ถ้าเรื่องที่ว่าเป็นของเล่น มันแพร่ออกไปในชีวิตนี้ก็อย่าได้หวังว่าจะได้ไต่เต้าไปที่สูงอีกเลย ดังนั้น เธอก็ดึงมือเซี่ยวอี้เฉียนแล้วพูดออดอ้อนว่า อี้เฉียน ฉันรักคุณขนาดนี้แล้วอยากอยู่ข้างๆคุณไม่อยากไปไหน ตอนนี้เซี่ยวอี้เฉียนก็เริ่มรำคาญเซี่ยวเวยเวย เพราะว่าเซี่ยวเวยเวยเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ไม่คู่ควรกับราคา เท่าที่เคยเที่ยวผู้หญิงมาทั้งหมด ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะปล่อยเซี่ยวเวยเวยออกไปเพื่อแลกกับผลประโยชน์สุดท้าย เขาเอาเธอให้กับเหวยฉางหมิงจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ ตอนนี้ตนเองไม่มีกำลังทำเรื่องในมุ้งแล้ว เอาเซี่ยวเวยเวยไว้ก็ได้แต่มอง ถ้าเอาเซี่ยวเวยเวยไปให้ตระกูลเหวยแล้ว สามารถรักษาตนเองให้หายได้ ตนเองยังสามารถไปหาผู้หญิงอื่นได้ ดังนั้น เขาพูดเสียงขรึมกับเซี่ยวเวยเวยว่า อย่ามาเล่นไม้นี้กับผม ผมให้คุณไปอยู่กับน้องเวยก็ไปเสีย อย่ามาพูดมาก น้ำตาของเซี่ยวเวยเวยก็ไหลพาก ร้องไห้พูดว่า อี้เฉียน หรือที่คุณมาอยู่กับฉัน ไม่ได้เป็นเพราะว่าชอบฉันหรอกหรือ ถ้าชอบฉันจริงจะเอาฉันไปให้คนอื่นได้อย่างไร เหวยชางหมิงที่อยู่ด้านข้างก็ไม่พอใจเลยพูดว่า ไอ้ยาประธานเซี่ยว ในเมื่อคุณเวยเวยก็รักคุณมาก อย่าบีบบังคับขืนใจกันเลยครับ เซี่ยวอี้เฉียนก็ยกมือตบหน้าเซี่ยวเวยเวยแล้วด่าว่า คุณก็เป็นแค่ของเล่นของผมเท่านั้น ผมให้คุณทำอะไร คุณก็ไปทำ ยังจะกล้าขัดผมหรือ จะบอกให้ ถ้าวันนี้คุณไม่ไปอยู่กับน้องเวยดีๆ แล้วก็ ผมก็จะถอนทุนออกจากบริษัทตระกูลเซี่ยวทันที ให้ตระกูลเซี่ยวล้มละลาย แล้วเงินที่ผมให้คุณ คุณก็ต้องคืนมาให้ผม ผมช่วยตระกูลเซี่ยวไปอย่างไร ผมก็สามารถทำให้ตระกูลเซี่ยวตกต่ำดังเดิมได้ ได้ยินดังนั้นเสี่ยวเวยเวยก็อ้าปากค้าง ความรู้สึกเหมือนว่าโดนดูถูกก็พุ่งเข้าไปในใจ แต่ว่าโดนดูถูกแล้วอย่างไรเล่า ตนเองปฏิเสธเสี่ยวอี้เฉียนเพียงเพราะโดนดูถูกงั้นหรือ จะปฏิเสธเสี่ยวอี้เฉียนนั้นง่าย แค่บอกไม่รับปากก็เรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากปฏิเสธไปแล้วล่ะ หลังจากนั้นทั้งหมดก็จะกลับมาสภาพเดิม ตระกูลเสี่ยวรอเวลาล้มละลาย ความฝันอยากจะเป็นคนดังของตนเองก็มลายหายไป ดังนั้นเสี่ยวเวยเวยก็ได้แค่ฉีกยิ้มออกมาแล้วพูดว่า ฉันรับปาก ฉันรับปากค่ะ ฉันจะดูแลประธานเวยเป็นอย่างดี เสี่ยวอี้เฉียนก็ยิ้มร้ายๆออกมาพูดว่า ถือว่าคุณรู้สถานการณ์ดี พูดไปแล้วเขาก็ผลักเสี่ยวเวยเวยไปยังอ้อมกอดของเวยฉางหมิง แล้วหัวเราะพูดว่า <laughs> คืนนี้ก็ไปนอนกับประธานเวยแล้วกัน เวยฉางหมิงก็กอดเสี่ยวเวยเวยในใจก็ตื่นเต้นอย่างมาก ยิ้มพูดว่า เวยเวยผมให้คนไปเปิดห้องโรงแรมไว้แล้ว คืนนี้เราก็ไปทำความรู้จักกันหน่อยแล้วกัน เสี่ยวเวยเวยค่อยๆเช็ดน้ำตา ในใจก็แค้นมาก ครั้งหนึ่ง เสี่ยวเวยเวยเธอเป็นถึงที่รักของตระกูลเสี่ยว เป็นคนที่มีชายมากมายมาตามจีบเธอ เธอมีหัวใจที่ถือตัว จะหาแฟนก็หาแต่ลูกเศรษฐี พวกกระจอกกระจอกไม่อยู่ในสายตา แต่ว่าเธอไม่คิดเลยว่าที่ตนเองวางแผนมาทั้งหมด สุดท้ายจะมีผลแบบนี้ บทที่ สองร้อยเก้าสิบแปด หวังเหวินเฟยว่าที่เจ้าบ่าวทอดทิ้งเธอจนมาเป็นคนรักของเสี่ยวอี้เฉียน แต่กลับถูกเสี่ยวอี้เฉียนมองเป็นเครื่องมือ เอาไปให้เหวยฉางหมิง ถ้าเหวยฉางหมิงก็เล่นตนเองจนเบื่อขึ้นมา ตนเองจะต้องถูกโยนไปให้กันนะ ในตอนนี้เธอก็อดนึกถึงเสี่ยวสู้หลันพี่สาวตนเองไม่ได้ แต่ไหนแต่ไรมาเสี่ยวสู้หลันไม่ได้จิตคิดวางแผนแบบเธอ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีแฟนก็แต่งงานกับเย่เฉินไปเลย แต่ถึงแม้เย่เฉินจะไม่เอาไหนสักหน่อย แต่เย่เฉินก็ไม่ยอมให้เธอโดนดูถูกแม้แต่น้อย เมื่อเทียบกันแล้วตนเองอาจจะไม่ใช่ผู้ชนะ ไว้ฉางหมิงกอดเธอในอ้อมอก แล้วก็พูดกับเสี่ยวอี้เฉียนโดยใบหน้าร้ายว่า ประธานเสี่ยววางใจเถอะ รอพวกเรารวบรวมยาได้แล้วจะรีบทำยามาให้คุณเลย ช่วยคุณหวนคืนความเป็นชาย ดีมากเลย เสี่ยวอี้เฉียนก็เบาใจแล้วยิ้มพูดว่า เช่นนั้นผมก็วางใจ รอข่าวดีจากคุณแล้วกัน ไว้ชางหมิงพยักหน้าแล้วก็มองเวลา ในใจก็ร้อนรน อยากจะร่วมหลับนอนกับเสี่ยวเวยเวย ดังนั้นก็เลยพูดกับเสี่ยวอี้เฉียนด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มว่า ประธานเสี่ยวครับ ผมว่าวันนี้ก็ดึกมากแล้ว คืนนี้เราก็คุยกันเท่านี้แล้วกันครับ เสี่ยวอี้เฉียนรู้ดีว่าเวยฉางหมิงอดไม่ได้ที่จะไปร่วมรักกับเสี่ยวเวยเวยแล้ว ในใจตนเองก็อิจฉาขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็พยักหน้าไปอย่างใจกว้างพูดยิ้มว่าได้ครับคืนนี้ก็คุยกันเท่านี้พวกคุณเชิญกลับก่อนเลย พูดจบก็พูดกับเซี่ยวเวยเวยว่าดูแลประธานเวยให้ดีเข้าใจแล้วใช่ไหมเซี่ยวเวยเวยพยักหน้าอย่างไร้ศักดิ์ศรีปากก็ได้แต่พูดออกมาว่าเข้าใจแล้วค่ะ คืนนี้เซี่ยวเวยเวยก็กลายเป็นคนของเวยฉางหมิงถึงในใจลึกๆของเซี่ยวเวยเวยจะไม่ค่อยชอบฉายาใหม่ของตนเองแต่เวยฉางหมิงก็ตื่นเต้นกับตัวเธอไม่น้อยเหมือนกันคืนนี้เวยฉางหมิงค้นหาความเร่าร้อนเหมือนสมัยวัยรุ่นได้อีกครั้ง ดังนั้นหลังจากเสร็จกิจก็กอดเซี่ยวเวยเวยแล้วรับปากต่อหน้าเธอว่าต่อจากนี้คุณไม่ต้องไปอยู่กับเซี่ยวอี้เฉียนนั้นแล้วมาอยู่กับผมเลยผมจะทำให้คุณไปเป็นคนเหนือคน พอพูดคำนั้นออกมาในใจเซี่ยวเวยเวยก็พอรับได้ขึ้นมาบ้างถ้าหากว่าเวยฉางหมิงสามารถทำให้ตนเองกลายเป็นคนเหนือคนได้ตนเองจะมาอยู่กับเขาก็ไม่ใช่เรื่องร้ายอะไร ถึงเขาจะไม่รวยเหมือนเซี่ยวอี้เฉียนอย่างน้อยอายุก็น้อยกว่าเซี่ยวอี้เฉียนมากอีกอย่างดูไปแล้วเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายที่เอาตัวเองไปให้ใครง่ายๆ เช้าวันต่อมาข่าวเรื่องที่สองพ่อลูกตระกูลเกาหายตัวไปก็ยังดังกระชนได้ยินว่าตระกูลเกาได้ขึ้นราคาเบาะแสเป็นสิบล้านพวกอยากได้เงินก็เริ่มค้นหาเบาะแสร่องรอยของสภาพพ่อลูกกันใหญ่ หวังว่าจะรวยขึ้นมาได้บ้างแต่น่าเสียดายสองพ่อลูกตระกูลเก่าได้สลายเป็นผุยผงไปแล้วไม่อยู่ในโลกนี้แล้วกินข้าวเช้าแล้วเซี่ยวสู้หลันก็ไปออฟฟิศเชี่ยวฉางควรก็ไปสมาคมวัตถุโบราณได้ยินว่าช่วงนี้กำลังศึกษาวิธีการตรวจสอบวัตถุโบราณกับอาจารย์ดังๆในสมาคม ส่วนหมาลั่นเมื่อวานก็ตกใจอย่างกับหมาตื่นคนพอเช้าวันนี้ก็แต่งตัวจัดเต็มออกไปเล่นไพ่นกกระจอกแล้วเย่เฉินก็ถูบ้านอยู่ที่บ้านได้ยินคุณหนูตระกูลซ่งช่วงวันถิงโทรมาเย่เฉินก็ถูบ้านไปแล้วก็กดรับสายเปิดลำโพงเสียงอันนุ่มนวลของช่วงวันถิงดังขึ้นถามอย่างเคารพว่า อาจารย์เย่คะไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอยู่บ้านไหมคะ อยู่ครับเย่เฉินถามสงสัยว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ บทที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเย่เฉินก็ถามอย่างสงสัยว่าโทรหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับช่วงวันถิงก็หัวเราะเบาๆพูดว่าคืออย่างนี้นะคะตระกูลซ่งของพวกเราไปลงทุนคลับเฮาส์ที่เขตจิ้นไค เลยอยากจะให้บัตรสมาชิกระดับสูงแก่คุณตอนนี้ฉันอยู่ข้างล่างบ้านคุณค่ะ เย่เฉินก็พูดนิ่งๆว่าคุณขึ้นมาได้เลยครับผมกำลังอยู่ในบ้านพอดี ช่วงวันถิงรับปากพูดว่าเช่นนั้นก็ดีเลยค่ะเดี๋ยวฉันขึ้นไปเลยค่ะ เย่เฉินตอบรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์หลังจากนั้นไม่กี่นาทีช่วงวันถิงก็มากดกระดิ่งบ้าน เย่เฉินเปิดประตู ตาเป็นประกาย วันนี้ช่งหวันถิงสวมชุดราตรีสีดำยาว รัดรูปเข้าทรงสวยงาม เผยให้เห็นถึงเอวบั้นท้ายอันอ่อนช้อยโค้งสวยงามของเธอออกมา ภายใต้กระโปรงที่ด้านหน้าสั้น ด้านหลังยาวก็เป็นขาที่ขาวเรียวสวยดังหยก บวกกับใบหน้าที่ชูเชิดความเป็นผู้ดีของเธอ แล้วก็กิริยาท่าทางความเป็นผู้ดีที่บ่มเพาะมานาน ก็สวยงามราวกับความสว่างไสวในราตรีที่มืดมิด เธอแต่งตัวเช่นนี้ก็แซ่บไม่น้อย เย่เฉินอดที่จะมองเธอไม่ได้ อาจารย์เย่คะ ช่วงหวันถิงโน้มตัวเองลง ยอมแต่งตัวจัดๆเพื่อมาที่นี่ เห็นเย่เฉินมีสายตาเป็นประกายในใจก็พอใจไม่น้อย เย่เฉินพยักหน้าเบาๆ เชิญเข้ามาก่อนครับ ช่งหวันถิงตอบรับแล้วก็ค่อยๆเดินตามเย่เฉินเข้าไป หลังจากทั้งสองนั่งลง ช่งหวันถิงก็หยิบเอาบัตรสมาชิก วี ไอ พี ที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ออกมา แล้วจับสองมือยื่นให้อย่างเคารพ อาจารย์เย่คะ นี่คือบัตรสมาชิก วี ไอ พี ของคลับเฮาส์หุยหวง บัตรนี้ทำเพียงใบเดียว มีเพียงคุณเท่านั้นที่ได้มัน เป็นน้ำใจจากฉันค่ะ คุณจะมาที่คลับเฮาส์หุยหวงก็ได้ บัตรนี้จะฟรีตลอดชีวิต คลับเฮาส์หุยหวงที่เพิ่งเปิดกิจการหลายวันนี้ก็เป็นที่พูดคุยกันของสังคมระดับสูงในเมืองจินหลิง เพราะว่าคลับเฮาส์ที่ตระกูลส่งไปลงทุนนั้น ลงทุนไปสูงมาก และก็สร้างมาหลายปีถึงจะแล้วเสร็จ ถือได้ว่าเป็นคลับเฮาส์ระดับสูงของเมืองจินหลิงเลยทีเดียว ตระกูลส่งบริหารอยู่เบื้องหลัง ที่นี่รวบรวมคนใหญ่คนโตของเมืองจินหลิง รวมทั้งมณฑลหนานกวางทั้งหมดไว้ ยิ่งเป็นสถานที่รวบรวมคนใหญ่คนโตไว้ ยิ่งเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะมาทำธุรกิจ มาร่วมมือมาหาพรรคพวกที่ดีเลยทีเดียว ดังนั้นที่แห่งนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการ ก็มีผู้คนโจรจันกันมากมาย ใครๆก็อยากเป็นสมาชิกของคลับเฮาส์หุยหวง แต่ว่าเพื่อที่จะรักษาความเป็นระดับสูงของคลับเฮาส์ไว้ การเป็นสมาชิกที่นี่จะมีข้อเรียกร้องที่เคร่งครัด บัตรสมาชิกคลับเฮาส์แบ่งเป็นบัตรสมาชิกปกติ ระดับสูง ระดับ วี ไอ พี วี ไอ พี ระดับสูง สี่ขั้น ส่วนบัตรสมาชิกที่ชงหวันถิงให้กับเย่เฉินนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นคนนอกไม่รู้เลย หนึ่งในนี้แค่สมาชิกที่ต่ำที่สุดก็ต้องจ่ายหนึ่งล้าน ระดับสูงจ่ายห้าล้าน ระดับ วี ไอ พี ต้องจ่ายสิบล้านขึ้นไป ถ้าอยากจะเป็นสมาชิก วี ไอ พี ระดับสูง ต้องเป็นผู้นำตระกูลที่มีเงินทุนในระดับหมื่นล้าน ไม่เช่นนั้นไม่มีทางได้รับมัน ดังนั้นสำหรับคนภายนอกแล้ว วี ไอ พี ระดับสูงก็นับว่าสูงสุดแล้ว เย่เฉินไม่ค่อยสนใจของพวกนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่หักหน้าช่งหวันถิง เพราะว่าเธอทำบัตรสมาชิกระดับนี้ให้เลย ถ้าตนเองปฏิเสธไปก็จะดูไม่เหมาะ ดังนั้นเขาก็เลยเอามันมา แล้วก็ยิ้มพูดขอบคุณ แล้วก็เอาใส่กระเป๋าไป ในตอนนี้ชงวันถิงก็มองเย่เฉิน แล้วก็นิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วก็ถามอย่างเกรงใจว่า อาจารย์เย่คะ นอกจากนี้แล้ว วันถิงก็มีเรื่องอยากจะขอร้อง ไม่ทราบว่าอาจารย์เย่จะช่วยเหลือได้หรือไม่คะ บทที่สามร้อยเย่เฉินพูดนิ่งๆ ลองว่ามาครับ ช่งวันถิงก็รีบพูดว่า อาจารย์เย่ ตระกูลฉันไปลงทุนกับขับเฮาหุยหวง ลงทุนไปทั้งหมดพันกว่าล้าน ก็นับว่าเป็นโครงการใหญ่ วันถิงกลัวจะมีอะไรผิด หวังว่าจะให้อาจารย์เย่มาช่วยดูฮวงจุ้ยให้หน่อย เผื่อวิเคราะห์ดวงดีร้าย ช่วงวันถิงกล่าวเช่นนี้ ในใจก็กังวลไม่รู้ว่าเย่เฉินจะตอบรับหรือไม่ ดวงตาโตๆก็จ้องมองเย่เฉิน เย่เฉินก็ยิ้มยิ้มในใจก็คิดว่าตระกูลซ่งก็ทำดีมาตลอด นับว่าภักดีต่อตนเอง บวกกับที่ครั้งนี้ช่วงวันถิงมาหาถึงที่ ด้วยท่าทางเคารพก็ว่าจะไปดูเสียหน่อย ดังนั้นก็เลยพยักหน้าไปพูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ผมก็จะไปกับคุณครับ ช่วงวันถิงรีบพูดว่า ขอบคุณอาจารย์เย่ที่สละเวลา รถของฉันอยู่ด้านล่าง พวกเราออกเดินทางกันไปได้เลย ไม่ทราบว่าคุณสะดวกเวลาไหนคะ เย่เฉินตอบ ตอนนี้เลยครับ จะได้ดูว่าคลับเฮาส์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ชงวันถิงก็ดีใจมาก รีบร้อนออกไปพร้อมกับเย่เฉินอย่างเคารพ ไม่นาน รถโรลส์รอยซ์ของชงวันถิงก็ขับมาถึงยังประตูคลับเฮาส์หุยหวง คลับเฮาส์หุยหวง ตั้งอยู่ที่เขตจินไค เป็นเขตรุ่งเรืองที่สุดของเมืองจินหลิง หลายปีก่อน ตระกูลซ่งเริ่มก่อสร้างโครงการนี้ จนถึงไม่นานนี้จึงได้แล้วเสร็จ คลับเฮาส์หลังนี้ออกแบบโดยนักออกแบบระดับประเทศ การตกแต่งภายในก็เป็นรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดหรูหราที่สุด รถเพิ่งหยุดจอดก็มีพนักงานเข้ามาเปิดประตูให้ เย่เฉินและช่งวันถิงก็ลงจากรถ หลังจากลงรถแล้ว ช่งวันถิงก็พูดกับเย่เฉินอย่างมีมารยาทว่า อาจารย์เย่คะ ตามฉันมาเลยค่ะ เย่เฉินก็พยักหน้า อันดับแรกก็เริ่มพิจารณาประตูใหญ่ของคลับเฮาส์ที่นี่ก่อน ด้านนอกของคลับเฮาส์หุยหวง ตกแต่งให้ดูหรูหราให้เห็นถึงความแพง เสาหินอ่อนสีขาวสองเสาแกะสลักเป็นรูปมังกร ราวกับมีชีวิตเห็นแล้วให้คนหวั่นเกรง ตั้งแต่ที่ก้าวเท้าเข้ามายังคลับเฮาส์บนพื้นก็ปูด้วยพรมขนแกะที่ทอด้วยมือจากอาหรับ พรมขนแกะเช่นนี้ตารางเมตรหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าหยวน ทั้งห้องโถงกว้างกว่าพันกว่าตารางเมตร แค่ค่าพรมขนแกะที่ปูพื้นนี้ก็กินเงินไปกว่าสิบล้านแล้ว ชงวันถิงก็ตามอยู่ด้านหลังอย่างมีมารยาท ชี้ไปทางผนังห้องโถงที่สูงหลายสิบเมตร แล้วพูดกับเย่เฉินว่า อาจารย์เย่คะ ภาพวาดฝาผนังนี้ล้วนเป็นผลงานระดับโลก แต่ละภาพก็มีราคาประมาณสิบล้านขึ้นไป เย่เฉินก็พยักหน้าแล้วพูดว่า ที่ตะวันออกกลางมีประเทศหนึ่งชื่อว่าอาบูดาบี มัสยิดที่นั่นก็มีรูปแบบคล้ายๆที่นี่ แต่ว่าที่จัดสรรได้เป็นอย่างระเบียบพอดี ไม่ได้กลิ่นอายของความเป็นศาสนามากนัก ใช่แล้วค่ะ ช่วงวันถิงค่อยๆพูดว่า เพราะถึงอย่างไรในประเทศของเราส่วนใหญ่ก็มีคติเทวนิยม ไม่เผยแพร่ความเชื่อสมัยศักดินา ดังนั้นตอนที่พวกเราเริ่มออกแบบคลับเฮาส์นี้ก็พยายามจะหลีกเลี่ยงความเป็นศาสนาออกค่ะ พูดจบชงวันถิงก็ชี้ไปยังข้างบนของห้องโถงสูงกว่าสิบเมตร เป็นไฟเซนเดอเรียคริสตัลแขวนขนาดใหญ่ โคมไฟนั้นไม่เพียงใหญ่แถมยังมีความสว่างมากด้วย ทั้งห้องโถงก็สว่างราวกับกลางวัน แสงไฟสาดส่อง ชงวันถิงก็พูดอีกว่า อาจารย์เย่ โคมไฟนี้ทำจากคริสตัลธรรมชาติ หนัก แปดจุดแปด ตัน ตระกูลซ่งเราเสียทรัพย์และกำลังไปไม่น้อยถึงได้มันมา และเพื่อที่จะเอามันมาจากยุโรป พวกเราก็ขนส่งมาจากออสเตรเลีย แล้วก็มาประกอบที่เมืองจิ้นหลิงค่ะ เย่เฉินกล่าวว่า ทางหวงจุ้ยบอกไว้ว่าสถานที่ที่ทำธุรกิจ และจริงจังกับธุรกิจแสงสว่างนั้นห้ามขาด ยิ่งมืดก็ยิ่งมีผลต่อหวงจุ้ย ดังนั้นด้านโคมไฟไม่อาจจะลดทอนค่าใช้จ่ายได้ ช่วงวันถิงก็พยักหน้าพูดว่า อาจารย์เย่ตักเตือนได้ถูกต้องค่ะ วันถิงน้อมรับฟังค่ะ พูดจบช่วงวันถิงก็พูดกับเย่เฉินว่า อาจารย์เย่คะ ชั้นบนสุดของที่นี่ไม่เปิดให้คนภายนอก นอกจากคนตระกูลซ่งแล้ว ก็มีแต่คุณที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี สูงสุดถึงจะสามารถขึ้นไปได้ พวกเราลองขึ้นไปดูกันไหมคะ เย่เฉินก็โน้มหัวเบาๆ ได้ครับ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ